สัญลักษณ์รูปดอกบัวบนเนินเสา โชคชะตาที่มาพร้อมกับปัญญา และการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ในฝ่ามือที่ลายมือมีสัญลักษณ์รูปดอกบัว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ความบริสุทธิ์ การพัฒนาในทางที่ดี และเมื่อสัญลักษณ์รูปดอกบัวนี้ปรากฏบนเนินเสา โดยเฉพาะตรงร่องนิ้วชี้ จะมีความหมายดังต่อไปนี้ โชคชะตาที่มาพร้อมปัญญา จะเป็นผู้ที่มีวาสนาได้รับบทเรียนชีวิตจากกรรมเก่า แต่สามารถผ่านพ้นได้ด้วยปัญญาและการรู้แจ้ง การเจริญก้าวหน้าทางจิตวิญญาณ มีแนวโน้มเป็นผู้มีสัมผัสพิเศษ ลึกซึ้งในธรรมะ ศึกษาหรือสนใจในเรื่องจิตวิทยา ศาสนา โหราศาสตร์ หรือศาสตร์เร้นลับ ความสำเร็จที่เกิดจากความพยายาม ไม่ได้มีชีวิตที่ราบรื่นตั้งแต่แรก แต่สามารถพัฒนาตัวเองจนก้าวสู่จุดสูงสุดในชีวิตได้ มีผู้อุปถัมภ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ได้รับการสนับสนุนจากครูบาอาจารย์ หรือมีพลังงานบวกที่ช่วยให้ผ่านอุปสรรคไปได้ มีความสามารถด้านการพยากรณ์หรือพลังจิต หากฝึกฝนจะสามารถพัฒนาไปสู่การเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำ หรือเป็นผู้มีญาณสัมผัส สัญลักษณ์ดอกบัวบนเนินเสา ถือเป็นเครื่องหมายมงคลที่บ่งบอกถึงชะตาชีวิตที่พัฒนาไปสู่ความสำเร็จและความสงบสุข